นี่เต็มกระทะยกให้ดูเลยนะไม่เชื่อนี่ <laughs> ยกให้ดูเขาคงจะขำเนาะฝรั่งเข้ามาดูคงจะขำจอยนะดูยกกระทะให้ดู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้าวันนี้จอยจะทำผัดพริก ขิง ปลาดุกกรอบจ้ะนะปลาดุกกรอบจอยก็ได้ทอดเอาไว้แล้วจ้ะนะ วิธีการทอดก็ไปดูใน playlist จ้ะนะเพราะว่าจอยเคยทอดให้ดูแล้วเนาะ วิธีการทอดปลาดุกเนี้ยจ้ะ วันนี้จอยก็จะทอดจะผัด พริกขิงจ้ะเนี่ยนะ จอยจะใช้ ตาโลโบจ้ะมันหอมดี แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่เผ็ดมาก เพราะว่าถ้าแบบเนี้ยอย่างเงี้ยจอยจะกินได้นะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าถ้าเอาพริกแกงเผ็ดโดยตรงมันเผ็ดเกินจะเดี๋ยวมันจะตีขึ้นอีก อย่างเงี้ยจอยกินได้จ้ะจอยจะใช้2 ซองจ้ะเพราะว่า ปลาดุกค่อนข้างเยอะ กรอบจ้ะ อย่างเงี้ย ปลาดุกจอยใช้สองแพ็คนะเพื่อนๆ2แพ็คก็6ตัวจ้ะตัวใหญ่ๆนะ2แพ็ค6ตัว ก็หาซื้อได้ตามห้าง ที่ไหนละร้านไทยซูเปอร์มาร์เก็ตจ้า <laughs> บอกเขาตามห้างก็ไปดูในห้างไม่เจอด้าเราอีกครับ ตามร้านไทยร้านเอเชียที่อังกฤษอะจ้ะนะร้านไทย แล้วร้านเอเชียจ้ะแล้วก็ตามตลาดสดจ้ะเพื่อนๆนะ ตามตลาดสดก็มีแบบเป็นบางครั้งบางคราวตลาดสดที่ลีดนะที่อื่นไม่รู้จ้ะ จับผิดจับถูกจ้ะ นะ เนี่ยจ้ะก็ลองไปหาดูเพื่อนนะ อยากกินก็ ลองเอามาทำกินดู บางคนอาจจะถามว่าใช้ปลาอย่างอื่นได้ไหมก็ไม่เคยลองจ้ะนะมันก็อาจจะได้แหละ เอาหั่นเอาแต่เนื้ออะไรเงี้ยทอดอย่างเงี้ยอาจจะได้จ้ะนะ แต่จอยยังไม่เคยทำจ้ะจอยก็เลยไม่รู้จะตอบยังไง ก็ตอบบอกว่าไม่รู้นั่นแหละจ้ะ จ้ะขูด ออกจากซองจ้ะพริก แกงใช้2 ซองจ้ะ มันจะมีความเผ็ดแบบไม่มากนะเพื่อนๆนะอันเนี้ย มันจะแบบผัดขิงนั่นแหละจ้ะ แต่ถ้าเอาพริกแกงแดงเลยอ่ะมันเผ็ดมาก จอยก็คนกินเผ็ดคนนึงจากสมัยก่อน หรือปีที่แล้วอ่ะ <laughs> สมัยก่อนมันจะนานเกินไปปีที่แล้วน่าจะนะ อาจจะก็ไม่ใช่สมัยก่อนหรอกก็ปีที่แล้วน่าจะยังกินได้อยู่นะมาเริ่มปีใหม่ก็ร่างกายก็ เปลี่ยนสภาพไปจ้ะนะ มาจ้ะ มาลงมือทำกันเลยจ้า จะใส่น้ำมันพืชลงไปเลยเพื่อน ผัดพริกก่อนจ้ะ จอยใส่พริก2 ซองเนาะ มันก็จะออก หวานๆนะเพื่อนๆนะ ทำ ผัดปลาดุกแบบหวานๆนั่นแหละจ้ะ นี่จ้ะเขาก็จะเริ่ม ออก เป็นสีสี ตาออกมาจากน้ำมันเนี่ยจ้ะ ผัดไป ลดไฟให้เหลือไฟอ่อนจ้ะ ให้เหลือไฟอ่อนๆมันจะได้ไม่ไหม้ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะชอบหวานมากหวานน้อยใส่ลงไปนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆชอบรสแบบไหนก็กะรสชาติเอาเองเลยจ้ะ ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาก็เหลือนิดเดียวขวดนี้ใช้ให้หมดก่อนจ้ะ ประมาณนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ผัดไปจ้า ใส่เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยจ้า มันก็จะออกหวานๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ชิมรสชาติ สำหรับจอยจอยก็ว่าโอเคแล้วจ้ะนะ ออกเผ็ดๆหวานๆเค็มๆจ้ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้ะ จะซอยก็ได้จะฉีกก็ได้จ้ะนะหรือใบมะกรูดทอดก็ได้จ้ะ อันนี้ก็ใบมะกรูดสดจากต้นเลยจ้ะ จากนั้นก็นำปลาดุกลงไปจ้ะค่อยๆใส่ลงไปจ้ะ มีทั้งหัวนะเพื่อนๆจอยใช้ทุกส่วนจ้ะ เสียความกรอบเขาไหม แต่ถ้าเป็นพริกแกงโดยตรงอ่ะสีจะสวยจ้ะจะแดงสวยเนาะอันนี้จอยใช้แบบของโลโบเขาก็ อร่อยเหมือนกันจ้ะแต่สีจะไม่สวยเหมือนพริกแกง ที่เราซื้อมาไว้แกงแดงอะจ้ะ พริกแกงแดงอะแกงเผ็ดนั่นแหละ ค่อยๆคลุกเคล้าไปจ้ะ จอยเป็นคนที่ชอบเมนูนี้มากเลยเพื่อนๆนะชอบจริงๆชอบกินเล่นด้วยจ้ะไม่บางทีก็ไม่กินกับข้าวจ้ะนะ นั่งกินเล่น มันแซ่บดี มันก็อร่อยนั่นแหละจ้ะคำว่าแซ่บก่อน อย่าเพิ่งกระโดดออกจากกระทะกลับมาก่อน จ้ะ หอมมากๆเลยเพื่อนๆหอมไอ้นี่จ้ะหอมใบมะกรูดจ้ะ กับกระชายนะเพื่อนๆนะถ้า มันหอมเครื่องเทศคือกระชายมันเยอะจ้ะ มันเลยหอม นี่จ้ะ อ้าวเหลือสุดท้ายก็ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้า นี่ใส่ลงไปอย่างนี้ บางคนก็ใส่พริกไทยอ่อนนะเพื่อนๆนะจอยไม่ใส่จ้ะจอยจะใส่แค่นี้บางคนก็ใส่พริกไทยอ่อนใส่ ถั่วฝักยาวนะ แต่จอยไม่ใส่จ้ะมีแค่นี้ก็ทำแค่นี้จ้ะนะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ พริกก็ไม่เอาโรยหน้าจ้ะมันเผ็ด เดี๋ยวจอยกินไม่ได้ เนี่ยเพื่อนเอ้ยดู เห็นไหม เยิ้มๆฉ่ำๆ ซอสจ้ะ เริ่มแห้งแล้วจ้ะ นี่จะเนื้อ ใครชอบเมนูนี้โอ้โหสุดยอดเพื่อนๆ ใครกินเผ็ดได้ก็ใส่ไอ้นี่ลงไปนะ ไอ้ เขาเรียกอะไรพริกไทยอ่อนนะจ๊ะ ใส่พริกไทยอ่อนใส่ถั่วฝักยาว ลงไป หอมมากจ้ะ สุกแล้วค่ะเมนูผัด พริกขิงปลาดุกกรอบจ้า ใครสนใจก็นำไปทำนะเพื่อนๆนะ สุกแล้วจ้านะเมนู ผัด นี่เต็มกระทะยกให้ดูเลยเราไม่เชื่อนี่ <laughs> ยกให้ดูเขาคงจะค่ำเนาะฝรั่งเข้ามาดูคงจะค่ำจอยนะดูยกกระทะให้ดู นี่จ้ะ แล้วก็ยิ่งถ้าใส่ พริกไทยอ่อนลงไปยิ่งน่ากินจ้ะพริกไทยอ่อนถั่วฝักยาวแล้วก็ไอ้นี่จ้ะพริกโรยหน้าเนาะจะดูน่าทานกว่านี้จ้ะอันนี้ก็เลิศสำหรับจอยแล้วนะเพื่อนๆนะโอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ